ดำทำอะไรครับน่ะ อ้าว ทำความสะอาดให้น้องเหรอคะ คิมมี่กับพี่ดำค่ะ คิมมี่นี่หัวกลมบ๊อกนะคะเพื่อนๆ หน้าหยิกมาก แน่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 พี่ดำครับ เห็นตาละ ตาคิมมี่สวยนะคะ สีฟ้า แล้วก็มีสองสีค่ะ สีฟ้าแล้วก็สีแดงนะคะ สีส้มๆนะคะเพื่อน คิมมี่นะคะ พี่ดำนี่จะสองสีเหมือนกันนะคะ ก็ตาเหลืองอำพันแล้วก็มีบางครั้งเห็นเป็นสีฟ้านะคะ ขอบๆพี่ดำ เอาเลียค่ะ เลียอย่าเลยค่ะ จะนอนหรือยังคะ ไป ไปแม่พานอนก่อนไป กอดน้องก่อน กอดน้อง กอดน้อง ทำความสะอาดนะคะ ก็กิจวัตรประจำวันของเขานะคะ ตื่นมาเขาก็จะกินอาหารนะคะ <laughs> แล้วก็จะกินหญ้านะคะ หญ้า แล้วก็เราจะเตรียมหญ้าไว้ให้เขา หญ้า เขาเรียกอะไรนะ ไผ่เงินนะคะ หญ้าแมว เพื่อให้เขาขับก้อนขนออกนะคะ แล้วก็เขาก็จะนั่งกระบะทรายนะคะ จะมีกระบะทรายไว้ให้เขา แบบสะอาดเลย เขาจะน่ารักมาก เขาจะแสนรู้นะคะ เพื่อนเขาจะนั่งกระบะทรายตั้งแต่เล็กๆค่ะ แน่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 แม่ชมแล้วรู้นะเนี่ย รู้ภาษาคนด้วย พอแม่ชมแล้วมองใหญ่เลย แม่หอมได้ไหมคะ หอมได้ไหมคะ คิมมี่ แม่หอมได้ไหมลูก ไหนบอ แน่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  โอ้ ไหนไหนโชว์ตาสวยสิคะ แอะ วันนี้ตามันเป็นสีฟ้าน่ะ บางวันก็เป็นสีส้มนะคะ เออ แปลกดีเนาะ อ๋อ เดี๋ยวตกเก้าอี้นะลูก นอนดีๆ เออ พี่ดำกอดน้องไว้หน่อย เออ นะ กอด น่าตีหัวกลมบอกเลย เลียให้พี่ค่ะ เขารักกันค่ะ คู่นี้นะคะ พี่น้องนะคะ ท้องเดียวกัน ดูพี่ดำนอน เนี่ย มาข่วนเก้าอี้แม่พังหมดเลยเนี่ย เห็นไหม เล็บใครเนี่ย นั่นๆๆ จะสวบอีกแล้วพี่ดำนะ พอบอกจะหอมหน่อยจะสวบแม่ตลอด โอ้ ไม่รักแม่ไงคะ เดี๋ยวไม่ให้กินข้าวนะ ถ้าไม่รักเนี่ย นอนท่าอะไรกันเนี่ย เอา คิมมี่มุดหัวไปไหนนะ สวัสดีครับพี่ดำ <laughs> โอ้โห ดูหน้า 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 หน้าอ้วนเลย เอา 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 ดู ดู ดูเท้า ดูเท้า อ่ะ เออ สบายเฉิบเลยนอนบนเก้าอี้เรา ข่วนเก้าอี้ซะเละเลยค่ะเพื่อนๆ หมาน้อยนี่ ไป นอนได้แล้วปะ ดำการะเวกนะคะ เอ้า คิมมี่เป็นทำไมไปนอนอย่างนั้นล่ะลูก พี่ดำก็เอาเท้ายัน เท้ายันน้องค่ะ เอ้า โอ้โห พี่ดำครับ ทำไมหน้าตีจังเลยครับ ดูสิครับเนี่ย โอ๊ย <laughs> จุ๊บได้ไหมครับ แม่จุ๊บได้ปะ มันเขี้ยวแล้วเนี่ย จุ๊บๆ หน่อยเร็ว มา นี่กระดิกหางดิกดิกดิก เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนดู เพื่อนๆ ดูหางกระดิก ดิก นี่ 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 กระดิก กระดิก ติ๊ก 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 เน่ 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 อุ้ย เท้าน่าตีจังเลยอ่ะ ขอตีได้เปล่า มันเขี้ยวเท้าอ่ะ ไป ไปนอนดีกว่า โอเคค่ะ